สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผม bluezaza Gamer อีกแล้วนะครับ นี้จะมาสอนผ่านด่านซากมังกรนะ ซึ่งผมได้ผ่านไปแล้วนะด้วยทีมนี้เลยครับผม การ์ดอน เดนริวแล้วก็อีเวนทันนะครับผม อันนี้ผมอาจจะมีอีเวนทันนะ ถ้าบางคนไม่มีก็ ปิดคลิปได้เลย นะครับผม การ์ดอนผมวัย 1,091นะครับผม นกวายวัย1,756เดลิววัย1,443นะครับผม stat กดไป เท่านี้นะครับผม ลิซาดอนกดไป Special Attack กดไป49นกวายกด Attack ไป43อันนี้กดไป54เลยนะฮะ พลังทีมอยู่ที่เท่านี้นะครับผม เดี๋ยวมาให้ดู skill ลิซาดอนก่อน อันนี้ก็จะมีโล่นะฮะ skill มีแค่นี้นะผมกาย อันนี้ก็จะมีแค่นี้ ฮิว ก็มือ ริวก็จะมีแค่อย่างนั้น โอเค เริ่มผ่านด่านกันดีกว่า เฮ้ย กดผิด อันนี้คือผ่านปุ๊บมาอ่านเลยนะครับผม นี่นะ ตั้งแต่ด่าน14นะครับผม เอาผ่านนะไม่ได้เอา4ดาวนะครับผม เอาแค่เอาผ่านนะครับผม ไม่ได้เอา4ดาว ถ้าเอา4ดาวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นะครับ โอ้ยเน็ตค่ะ คือเน็ตผมช้าหน่อยนะต้องขออภัยนะครับผม ด่าน14ผมว่าผมผ่านง่ายนะเพราะว่า ความไวของนกผีเนี่ย ได้อยู่แล้ว บินตัดไปเลยนะ ตัวกลางจะไม่มีผล โอเคดอนบินนะครับ แล้วก็เดินต่อยแค่นี้นะครับ อันนี้ เลคูซ่าแน่นอนต้องโจมตีดอนนะครับผมเพราะว่าดอน แต่วันนี้ตีเลคูซ่าตายนะครับผมถ้าใครที่ นกผีหรือตีเลคูซ่าไม่ตายเนี่ยต้องระวังหน่อยนะครับ หรือไม่ก็ให้ดอนมีเกาะง่ายสุด แล้วก็ด่านนี้มันมาติดอยู่ที่อาเซอุส พยายามอยากทำให้อาเซอุส ulti เต็มนะครับผม ตัดเลือดไปก่อนเลย โอเคชิบหายแล้ว อย่าหลับเดลิว พยายามอย่าทำให้อาเซอุส ulti เต็มหลอด อ่ะ เราได้ละโจมตีอาเซอุส ปุ่มเนี่ยอาเซอุสก็จะลงไปนอนแบบนี้ ที่เหลือก็ตามคุณเลยครับผม ดูเลือดแม่งเลย เผามัน ไม่ตายโอ้โห ด่าน14ก็ผ่านไปแล้ว โอ้ยได้4ดาวแล้ว ต่อไปเป็นด่าน19นะครับผม ด่านนี้เลย เราจะซื้อเลย เพชรยิ่งมีน้อยๆ เอาไปกดอีเวนต์ท่านหมดนะเอาไปกดให้แม่งโหด คืออีเวนต์มันเร็วสุดไงก็เอาบิน โอ้โหค่อนข้างช้าเนี่ยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม ด่าน19นี่มันต้องแล้วแต่ดวงนะว่า ต้องให้ไอเนี่ยเลซิลัมของตัวเนี่ย มันอย่าใช้ skill หมู่นะไม่งั้นจะตายหมดนะ อ่ะเลซิลัมตัวหนึ่งตายอ่ะ อันนี้ถือว่ารอดนะครับผมเลซิลัมบินเลยนะครับเนี่ย อันนี้ถือว่ารอดนะครับผม คือพยายามให้ตัวหนึ่งตายนะผม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนั่นอันนี้ให้บินตัดเลือดนะไม่งั้นเดี๋ยวยาดงเพิ่มเลือด อันตีเลยครับ บินตัดเลือดอีกที จะตายข้าง แล้วก็เหลือตัวเดียว ตาย อันนี้ ต้องคอยลุ้นว่าให้ เดลูเอ้ยใช่ใครดูเปิด buff นะฮะ แล้ว ไอ้บอกอนเนี่ย ไอ้เดลิวกับไอ้มินิลิวเนี่ยเปิด buff แล้วให้โบกอนน่ะตีโล่ของลิซาดอนนะครับผม โอเค อันนี้ถือว่าชนะนะครับ ผ่านสบายนะ เอาลิซาดอนบินดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะผม บินตัดเลือดไปอีกทีนะ ตายหมดครับ อันนี้ผ่านนะครับผม คือต้องลุ้นให้เลซิลัมตายตัวหนึ่งอะครับ ต้องตีให้เลซิลัมตายตัวหนึ่ง แล้วต่อไปเป็นด่านที่ เมื่อกี้ด่านไหนวะ19ใช่ไหม ใช่ป่าวะ 19ต่อไปเป็น21นะครับผม อันนี้ก็มันหนักใจตรงกิเลติน่า แต่ว่าผมก็ตีตายง่ายนะ เพราะว่าความเร็วของนกผีมันเร็วกว่า คือถ้าใครที่มีนกผีเนี่ยก็คือรอดไปได้เลยเนาะ เพราะว่า skill ตั้งรับของนกผีมันเป็น skill มันจะบวกสเปบวก speed นะครับผม คือถ้านกผีมันก็ช่วยผ่านด่านง่ายๆหน่อยนะ อ่ะ บินตัดเลย อันนี้ก็จะเป็น ไอ้ก้อนล่างสามมันจะตายนะหรือเรียกชื่ออะไรไม่รู้ลืม เอาเดลิวยิง พยายามทำให้กิราติน่ากับไอ้โบก้อนล่างสามตายนะครับผม อันนี้ ได้ ulti มาแล้วใช่ไหมครับทำไม ไม่ต้องตัดเลือดนะฮะ มันถ้ามันมี2ตัวอยู่ในทีมนะครับ มันจะเปิด buff ซึ่งพอเปิด buff เราก็เอาเลือดดอนบินเลยครับผม ยิงครับผมตัว เนี่ยครับ อันนี้เราก็ต้องมาลุ้นให้ไคริวเปิด buff อีกด้วยนะครับผม ถ้าไคริวตีโล่ก็คือตายนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผม นั่นไงนกผีมันตีทีเดียวตายไงเอาลิซาดอนขวนตามปกตินะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะพาผ่านด่านที่ผมยังไม่ถึง4ดาวแล้วนะครับผม เช่นด่านที่20ทำไมผมถึงยังไม่ถึง4ดาววะ อันนี้คือแถมนะครับผม คือด่าน19เนี่ย ผมนั่งผ่านตั้งนานนะ เป็นวันเลยนะผม คิดอยู่ว่าจะเอาตัวนี้ผ่านหรือยังไงดีนะครับผมมันผ่านยากนะครับ คือมันต้องลุ้นให้เรซิลัมตัวหนึ่งตายครับ แล้วเมื่อเรซิลัมตาย มันก็แค่อีกตัวนึงมันก็จะตายใช่ไหมมันจะทีมเราจะไม่ตายหมด <coughs> ด้วย เป็นพันมั่วนะครับก็ขออภัยด้วย อันนี้จะมาขีดด่านที่10 20ให้เป็น4ดาวนะครับ ตัดเลือดตามปกติ อ้าวนกผีตายห่าเฉย วันนี้ต้องมาลุ้นนะว่าจะ4ดาวหรือเปล่า เพราะนกผีมันตายแล้ว เปิดโล่ละ <coughs> ขวนเดียว อันนี้ผมว่าไม่น่าจะ4ดาวนะ อันติใส่ไปเลย เพื่อเอาดาว ถ้าอันติเนี่ย ไอตัวข้างบนเนี่ย มันจะเพิ่มดาวแล้ว อันนี้คาริวเปิดบัฟนะครับผม ตีเลยครับคาริว พยายามตีคาริวนะครับผม อย่าไปตีตัว เปียจูนะครับผม เนี่ย4ดาว พยายามตีไคริวดีกว่านะครับผม มาผมมาแถมด่าน13เนี่ย ไม่ต้องหรอมั้ง ไม่ต้องหรอมั้งผมแถมด่าน20ด่านเดียว ด่าน19นี่ต้องลุ้นให้เรซิลัมนะ2ตัวเนี้ยตายสักตัวหนึ่งนะครับผมก็ ถ้าตายสักตัวหนึ่งเนี่ย เราก็ผ่านเลยนะครับผม คือง่ายๆแค่นั้นแหละนะครับ ผมก็คลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า คลิปมันจะยาวมากนะครับผม ก็จบไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับผม